สิบเสียงสัตว์สุดน่ากลัว part สองตัวที่หกมาทายกันครับ น้องจิ้งจอกครับได้ยินตอนกลางคืนคงหลอนน่าดูนะเนี่ย ตัวที่เจ็ด โคอาล่าครับใครจะคิดว่าน้องโคอาล่าแสนน่ารักทำไมเสียงน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย ตัวที่แปดทายกันต่อเลย น้องวาฬครับเสียงน้องมันฟังแบบอ้างว้างเวิ้งว้างยังไงก็ไม่รู้นะ ตัวที่เก้า Australian possum ครับตัวเล็กแต่แอบเสียงน่ากลัวนะเนี่ย ตัวที่สิบ